ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Better Me ดีขึ้นทุกวันนะคะ พื้นที่เล็กๆ ที่อยากให้คุณได้พักหัวใจ พักความคาดหวัง และค่อยๆ กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อ เลิกพยายามเป็นที่ชอบหรือที่รักของทุกคน แล้วชีวิตจะเบาขึ้นมาก ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกว่าตัวเองพยายามมากเกินไปเพื่อใครบางคน ขอให้คุณค่อยๆฟังไปนะคะ ไม่ต้องรีบเข้าใจทั้งหมด แค่ให้ใจได้พักก็พอค่ะ ก่อนอื่นเลย ขอให้คุณวางไหล่ลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกยาวๆ คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ การที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังฟัง ยังดูแลหัวใจตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้วค่ะ หลายคนใช้ชีวิตมาโดยไม่รู้ตัวเลยว่า เราเหนื่อยเพราะอะไร เราคิดว่าเราเหนื่อยเพราะงาน เหนื่อยเพราะคนอื่น แต่ลึกๆแล้ว ความเหนื่อยนั้นอาจมาจากการพยายามเป็นคนที่ใครก็ชอบตลอดเวลา จนเราแทบไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเองได้หายใจค่ะ เราโตมากับความเชื่อว่า ถ้าเราเป็นคนน่ารัก เป็นคนไม่เรื่องมาก เป็นคนที่เข้าใจคนอื่นเสมอ เราจะถูกรัก เราจะไม่ถูกทิ้ง เราจะมีคุณค่า แต่ไม่มีใครบอกเราว่า การพยายามเป็นที่รักของทุกคน อาจทำให้เราเริ่มไม่รักตัวเองเลยค่ะ เคยไหมคะ ที่ต้องฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในรู้สึกไม่ไหว ต้องพูดว่าโอเค ทั้งที่ใจไม่ได้โอเค ต้องเงียบ ทั้งที่อยากอธิบาย เพราะกลัวว่าถ้าเราแสดงความรู้สึกจริงๆ คนอื่นจะไม่สบายใจ หรือไม่รักเราเหมือนเดิม แต่ความจริงที่อยากให้คุณค่อยๆยอมรับอย่างอ่อนโยนคือ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางเป็นที่ชอบของทุกคนได้ค่ะ ต่อให้เราดีแค่ไหน ใจดีแค่ไหน ก็จะมีบางคนที่ไม่เข้าใจเรา ไม่ชอบเรา หรือมองเราในแบบที่เราไม่เคยตั้งใจจะเป็น และนั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดีพอนะคะ บางครั้งชีวิตจะเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะเราทำได้มากขึ้น แต่เพราะเราเลิกแบกบางอย่างลง เลิกแบกความคาดหวังของคนทั้งโลก เลิกแบกหน้าที่การเป็นคนที่ทุกคนต้องพอใจ แล้วหันกลับมาถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เราโอเคกับตัวเองแค่ไหน การเลิกพยายามเป็นที่รักของทุกคน ไม่ได้แปลว่าเราจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่แคร์ใคร แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ทำร้ายตัวเอง เพื่อแลกกับการยอมรับจากคนอื่นค่ะ คุณยังเป็นคนดีได้ ยังอ่อนโยนได้ ยังมีน้ำใจได้ โดยไม่ต้องฝืน โดยไม่ต้องเสียตัวตน โดยไม่ต้องทำให้หัวใจตัวเองเจ็บซ้ำๆ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ วันที่คุณเริ่มพูดว่าไม่ได้บ้าง วันที่คุณเริ่มเลือกตัวเองก่อนความคาดหวังของคนอื่น วันที่คุณไม่อธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจ วันนั้นชีวิตจะค่อยๆเบาขึ้นจริงๆค่ะ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงฝึก ฝึกปล่อย ฝึกวาง ฝึกไม่ต้องเป็นที่รักของทุกคน ขอให้รู้ไว้นะคะ คุณไม่ได้ใจร้าย คุณแค่กำลังดูแลหัวใจตัวเองค่ะ บางครั้งสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราหนัก ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้น แต่คือความคิดที่เรามีต่อปัญหานั้น โดยเฉพาะความคิดว่า ถ้าเราไม่ทำให้คนอื่นพอใจ เราจะไม่มีคุณค่า ความคิดแบบนี้ค่อยๆหล่อหลอมเราให้ใช้ชีวิตเพื่อการยอมรับมากกว่าการเติบโตค่ะ ลองคิดตามนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโต เราถูกสอนให้เป็นเด็กดี เป็นคนว่านอนสอนง่าย เป็นคนไม่เถียง เป็นคนที่ผู้ใหญ่สบายใจ แต่แทบไม่มีใครสอนเราเลยว่า เรามีสิทธิ์เลือก เรามีสิทธิ์รู้สึก และเรามีสิทธิ์ไม่ถูกใจใครบางคน การที่ใครบางคนไม่ชอบคุณ ไม่ได้แปลว่าคุณผิด มันแค่แปลว่า คุณกับเขาไม่ได้อยู่ในความถี่เดียวกัน เหมือนเพลงบางเพลงไม่ได้เพราะสำหรับทุกคน แต่ก็ยังมีคนฟังวนซ้ำไม่รู้จบ ถ้าวันนี้คุณยังพยายามอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ พยายามแก้ภาพลักษณ์ในสายตาคนอื่น พยายามพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด อยากให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณทั้งหมด คนที่อยากเข้าใจคุณจริงๆ เขาจะฟัง และคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจ ต่อให้คุณพูดจนหมดแรง เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี หนึ่งใน mindset ที่ทำให้ชีวิตเราเบาขึ้นมาก คือการยอมรับว่า เราไม่จำเป็นต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของทุกคน เราต้องมีความจริงใจกับตัวเอง ในสายตาของตัวเองก่อน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่การพยายามเป็นคนที่ทุกคนชอบ แต่คือการกล้าเป็นคนที่ตัวเองเคารพ เป็นคนกล้าพูดความจริง กล้าตั้งขอบเขต และกล้ารับผลลัพธ์ของการเลือกนั้นค่ะ หลายคนกลัวการถูกไม่ชอบ เพราะเราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับความเห็นของคนอื่น ถ้าวันนี้เขาชอบ เรารู้สึกดี ถ้าวันนี้เขาไม่ชอบ เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ซึ่งความจริงแล้ว คุณค่าของคุณไม่ควรขึ้นลงตามอารมณ์หรือความคิดของใครเลยค่ะ ถ้าคุณอยากเติบโต คุณต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า จะมีบางคนไม่พอใจ จะมีบางคนผิดหวัง และจะมีบางคนเดินออกจากชีวิตคุณ ไม่ใช่เพราะคุณแย่ แต่เพราะคุณเปลี่ยนค่ะ การเปลี่ยนแปลงมักมาพร้อมกับการสูญเสีย แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับมา คือพื้นที่ในใจ พลังชีวิต และความชัดเจนว่า อะไรควรค่ากับอะไรไม่ควรฝืนอีกต่อไปค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะ ทุกครั้งก่อนจะตอบตกลงอะไรบางอย่าง เราทำสิ่งนี้เพราะอยากทำ หรือเพราะกลัวจะถูกมองไม่ดี เพราะกลัวจะไม่ถูกรัก เพราะกลัวจะไม่ถูกเลือก เมื่อคุณเริ่มเลือกจากความจริงใจ ชีวิตจะเริ่มคัดกรองคนให้คุณเองค่ะ คนที่อยู่ต่อคือคนที่รับคุณได้ในแบบที่คุณเป็น และคนที่เดินออกไป คือคนที่รักภาพของคุณไม่ใช่ตัวคุณจริง ๆ ค่ะ และนี่ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะคะ แต่มันคือการจัดระเบียบชีวิต เพื่อให้คุณไม่ต้องเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดกับการเป็นตัวเอง จำไว้นะคะ การเป็นผู้ใหญ่ทางความคิด ไม่ใช่การทำให้ทุกคนสบายใจ แต่คือการยืนอยู่กับการเลือกของตัวเอง โดยไม่ต้องเกลียดตัวเอง ถ้าวันนี้คุณกำลังฝึกปล่อย ฝึกไม่อธิบาย ฝึกไม่เอาใจทุกคน ขอให้คุณภูมิใจในตัวเองได้นะคะ เพราะนั่นคือสัญญาณของการเติบโตค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน คุณแค่ต้องเป็นคนที่ไม่ทรยศความรู้สึกของตัวเอง และแค่นั้นชีวิตก็จะเบาขึ้นกว่าที่เคยมากแล้วค่ะ
Part ต่อไปเราจะมาพูดถึง การยอมรับว่าไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่เราต้องรักษาไว้ และไม่ใช่ทุกคนที่ควรได้เข้ามาอยู่ในชีวิตเรา เมื่อเราพูดถึงการเลิกพยายามเป็นที่รักของทุกคน แก่นแท้จริงๆ ไม่ได้อยู่ที่การปล่อยคนอื่น แต่อยู่ที่การกลับมาเลือกตัวเองอย่างมีสติและมีศักดิ์ศรีค่ะ หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้าเราเลิกเอาใจคนอื่น เราจะกลายเป็นคนเย็นชา เห็นแก่ตัว หรือไม่แคร์ความรู้สึกใคร แต่ความจริงคือ เราแค่เลิกยอมให้ใครก็ได้เข้ามากำหนดคุณค่าของเราค่ะ การเติบโตทางความคิด คือการรู้ว่าบางความสัมพันธ์ไม่ได้พาเราไปข้างหน้า ไม่ได้ทำให้เราเป็นตัวเองที่ดีขึ้น แต่ทำให้เราหดเล็กลง เงียบลง และไม่กล้าซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าความสัมพันธ์ไหนทำให้คุณต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา ต้องพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ร้าย ต้องระวังคำพูดทุกประโยค ต้องกดความรู้สึกเพื่อรักษาความสงบ นั่นไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจคุณค่ะ คนที่เหมาะจะอยู่ในชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเราทุกอย่าง แต่เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกผิดกับการเป็นตัวเอง เขาจะไม่ใช้ความรักเป็นเงื่อนไข หรือเป็นเครื่องต่อรองค่ะ เมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองจริง ๆ คุณจะเริ่มกล้าตั้งคำถามว่า ความสัมพันธ์นี้กำลังเติมเต็มเรา หรือกำลังดึงพลังเราไป และคำถามนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้มากกว่าที่คิดค่ะ การเลิกพยายามเป็นที่รักของทุกคน คือการยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถเดินไปพร้อมกับทุกคนในทุกช่วงของชีวิต บางคนเหมาะกับเราในเวอร์ชั่นเก่า แต่ไม่เหมาะกับเราในเวอร์ชั่นที่กำลังเติบโต และนั่นไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือธรรมชาติของการเติบโตค่ะ คนที่ยังต้องการคุณในวันที่คุณกล้าพูดความจริง กล้าตั้งขอบเขต และกล้าเลือกตัวเอง คือคนที่ควรอยู่ ส่วนคนที่หายไปอาจไม่ได้หายไปเพราะคุณเปลี่ยนเป็นคนแย่ แต่เพราะคุณไม่ยอมเป็นคนเดิมที่เขาเคยควบคุมได้อีกต่อไปค่ะ การตระหนักถึงแก่นแท้ของหัวข้อนี้ คือการเข้าใจว่าความรักที่ต้องแลกกับการทำร้ายตัวเอง ไม่ใช่ความรัก ความสัมพันธ์ที่ต้องแลกกับการไม่เป็นตัวเอง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรยึดไว้ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องถูกเลือกจากทุกคน แต่คุณต้องเลือกชีวิตที่ไม่ทำให้ตัวเองเจ็บซ้ำๆ เมื่อคุณหยุดวิ่งตามการยอมรับ คุณจะมีพลังมากพอที่จะสร้างชีวิต ในแบบที่คุณไม่ต้องขออนุญาตใครในการเป็นตัวเอง และในวันที่คุณยืนได้ด้วยคุณค่าของตัวเอง คนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะไม่ใช่คนที่ต้องให้คุณพิสูจน์ แต่เป็นคนที่เคารพในสิ่งที่คุณเป็นตั้งแต่แรกค่ะ นี่แหละค่ะ คือแก่นแท้ของการเลิกพยายามเป็นที่รักของทุกคน ไม่ใช่เพื่อให้ใครเสียดาย แต่เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเบา อย่างจริง และอย่างไม่ต้องทรยศหัวใจตัวเองอีกต่อไปค่ะ part ต่อไปเราจะมาพูดถึงความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ แต่ถ้าคุณเข้าใจมันได้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ความจริงนั้นคือ ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะอยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณต้องแลกกับการไม่เป็นตัวเอง หลายคนใช้ชีวิตไปวันๆ โดยคิดว่า เดี๋ยวค่อยพัก เดี๋ยวค่อยเป็นตัวเอง เดี๋ยวค่อยดูแลหัวใจตัวเอง หลังจากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน หลังจากทำให้คนนั้นพอใจก่อน แต่คุณรู้ไหมคะว่า ไม่มีคำว่าเดี๋ยวสำหรับหัวใจค่ะ ทุกครั้งที่คุณฝืน คุณกำลังสอนตัวเองว่า ความรู้สึกของคุณไม่สำคัญ และยิ่งคุณทำแบบนี้นานเท่าไหร่ คุณจะยิ่งชินกับการทอดทิ้งตัวเองโดยไม่รู้ตัวค่ะ สิ่งที่น่าตื่นตระหนกจริง ๆ ไม่ใช่การที่ใครบางคนไม่รักคุณ แต่คือการที่คุณใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่เคยรักษาคุณเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งคุณมองย้อนกลับมา แล้วพบว่าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกลัว กลัวไม่ถูกรัก กลัวถูกมองไม่ดี กลัวการเป็นตัวเอง คุณจะรู้สึกยังไงกับชีวิตที่ผ่านมาคะ สัจธรรมข้อหนึ่งที่ไม่มีใครบอกเรา คือคนที่ต้องการให้คุณลดคุณค่าของตัวเองลง เพื่ออยู่กับเขา เขาไม่เคยรักคุณในแบบที่คุณเป็นค่ะ เขาแค่รักการควบคุมและความสบายใจของตัวเอง การเลิกพยายามเป็นที่รักของทุกคน ไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการคัดกรอง ชีวิตกำลังเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากทาง เพื่อให้คุณได้เดินต่ออย่างไม่ต้องแบกน้ำหนักเกินจำเป็นค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรักษาทุกความสัมพันธ์ เพราะไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่ควรค่าแก่การรักษา บางอย่างมีหน้าที่แค่สอน ไม่ใช่อยู่ต่อค่ะ ฟังตรงนี้ให้ดีนะคะ คนที่อยู่กับคุณเพราะคุณยอม ไม่ใช่คนที่อยู่กับคุณเพราะเขาเคารพ และเมื่อวันหนึ่งคุณหยุดยอม เขาก็จะหายไปเองค่ะ และนั่นไม่ใช่โศกนาฏกรรม แต่มันคือความจริงที่ช่วยให้คุณรอดค่ะ ถ้าคุณยังรู้สึกผิดทุกครั้งที่เลือกตัวเอง แปลว่าลึกๆ คุณยังเชื่อว่าคุณค่าของคุณต้องได้รับอนุญาตจากคนอื่นค่ะ แต่ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครในการมีชีวิตที่ไม่ทำร้ายตัวเองค่ะ วันที่คุณตื่นจากความเชื่อนี้ คุณจะเริ่มเห็นชัดว่า ความสงบสำคัญกว่าการเป็นที่ยอมรับ การเคารพตัวเองสำคัญกว่าการถูกรัก และการเป็นตัวเองสำคัญกว่าการรักษาคนที่ทำให้คุณหลงลืมตัวตนค่ะ ถ้าพอดแคสต์ตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจ หรือเงียบไปชั่วขณะ ไม่ใช่เพราะมันรุนแรง แต่เพราะมันจริง และบางครั้ง ความจริงคือของขวัญที่เจ็บนิดหน่อย แต่ช่วยให้เราตื่น ก่อนจะใช้ชีวิตผิดทางไปมากกว่านี้ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน คุณแค่ไม่ต้องทอดทิ้งตัวเอง เพราะเมื่อคุณทำอย่างนั้น ไม่ว่าใครจะอยู่หรือจะไป คุณจะยังมีตัวเองยืนอยู่ข้างคุณเสมอค่ะ
Part ต่อไปเราจะมาพูดถึง ความจริงที่ถ้าคุณไม่ยอมรับวันนี้ วันหนึ่งชีวิตจะบังคับให้คุณยอมรับมันเอง ด้วยความเจ็บที่มากกว่านี้ค่ะ ความจริงนั้นคือ ทุกครั้งที่คุณพยายามเป็นที่รักของทุกคน คุณกำลังค่อยๆหายไปจากชีวิตของตัวเอง คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่เก่ง แต่ล้มเหลวเพราะไม่เคยใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเอง เราใช้พลังไปกับการรักษาภาพ รักษาความสำคัญ รักษาความคาดหวัง จนไม่มีแรงเหลือพอจะสร้างชีวิตที่เราต้องการจริงๆ ลองถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะคะ วันนี้สิ่งที่คุณทำเป็นเพราะคุณเชื่อในมัน หรือเพราะคุณกลัว กลัวเสียคน กลัวเสียภาพ กลัวไม่ถูกรัก กลัวถูกทิ้ง ความกลัวเหล่านี้เป็นแรงขับที่เงียบมาก แต่มันควบคุมชีวิตเราได้แทบทั้งหมดโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกไม่ชอบ คือการใช้ชีวิตทั้งชีวิต โดยไม่รู้เลยว่า ถ้าเราไม่กลัวเราจะเลือกอะไร หลายคนไม่เคยถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วเราอยากมีชีวิตแบบไหน เพราะมัวแต่ถามว่า คนอื่นจะคิดยังไง คนอื่นจะโอเคไหม คนอื่นจะยังอยู่หรือเปล่า และนี่คือสัจธรรมที่อยากให้คุณได้ยินชัดๆ ไม่มีใครอยู่กับคุณ เพราะคุณพยายามมากพอ คนจะอยู่ เพราะเขาอยากอยู่ และคนจะไป ต่อให้คุณพยายามจนหมดแรง เขาก็ไปอยู่ดี การพยายามเป็นที่รักของทุกคนไม่ได้ทำให้คุณปลอดภัย มันแค่ทำให้คุณชินกับการเสียสละ จนคิดว่าการเจ็บเป็นเรื่องปกติของความรัก คุณต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างความรักกับความอดทน หลายคนเรียกความอดทนว่าความรัก ทั้งที่มันคือการกล้ำกลืน การฝืน และการเงียบเพื่อรักษาคนอื่นไว้ ถ้าความสัมพันธ์ไหนทำให้คุณลดคุณค่าตัวเอง ต้องอธิบายว่าคุณไม่ได้ร้าย ต้องพิสูจน์ว่าคุณควรค่า ความสัมพันธ์นั้นกำลังใช้คุณ ไม่ใช่รักคุณ ชีวิตจะเปลี่ยนทันทีในวันที่คุณเข้าใจว่า คุณไม่จำเป็นต้องชนะใจใคร คุณแค่ต้องไม่แพ้ใจตัวเอง หลายคนกลัวการตั้งขอบเขต เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าเปลี่ยน ถูกมองว่าใจร้าย ถูกมองว่าไม่เหมือนเดิม แต่ลองคิดอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าการเติบโตของคุณทำให้บางคนอยู่ไม่ได้ นั่นแปลว่า เขาไม่เคยต้องการให้คุณเติบโตตั้งแต่แรก การเติบโตที่แท้จริงไม่ใช่การเก่งขึ้น แต่คือการกล้าเสียบางอย่างเพื่อรักษาตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นชัดเมื่อคุณหยุดพยายาม ว่าคนไหนรักคุณ และคนไหนแค่รักการที่คุณยอม และตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่หลายคนตื่นตระหนก เพราะมันเจ็บ แต่ก็จริง คนบางคนอยู่กับคุณ เพราะคุณไม่เคยปฏิเสธ ไม่เคยตั้งคำถาม ไม่เคยเลือกตัวเอง เมื่อคุณเริ่มเลือกตัวเอง โลกของคุณจะเงียบลง คนจะน้อยลง แต่คุณจะหายใจได้โล่งขึ้น และเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น อย่ากลัวความเงียบนั้นนะคะ เพราะในความเงียบ คุณจะได้พบตัวตนที่คุณละเลยมานาน สัจธรรมของชีวิตไม่ได้สอนให้เราโดดเดี่ยว แต่มันสอนให้เราไม่ฝากความหมายของชีวิตไว้ในมือของคนอื่น สุดท้ายนี้อยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ดีๆนะคะ ถ้าคุณต้องทำร้ายตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ ความสัมพันธ์นั้นไม่สมควรได้คุณตั้งแต่แรก คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน คุณแค่ต้องเป็นคนที่กล้ามองกระจก และไม่รู้สึกผิดกับการเป็นตัวเอง และเมื่อวันนั้นมาถึง ต่อให้โลกจะชอบคุณหรือไม่ คุณจะไม่สั่นไหว เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า คุณค่าไม่เคยต้องขอจากใครเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะจากกันไปในตอนนี้ อยากให้คุณค่อยๆ ทบทวนสิ่งที่เราได้คุยกันทั้งหมด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องตัดสินตัวเอง แค่รับฟังด้วยความเมตตาต่อตัวเองก็พอค่ะ สัจธรรมของเรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด มันเรียบง่ายมาก แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามมันไปทั้งชีวิต เราไม่สามารถเป็นที่รักของทุกคนได้ และเราไม่ควรพยายามเป็นเช่นนั้นด้วย ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่เพราะมนุษย์ทุกคนมีบาดแผล มีมุมมอง และมีเงื่อนไขในใจที่ต่างกัน สิ่งที่ใช่สำหรับบางคน อาจไม่ใช่สำหรับอีกคน และนั่นเป็นเรื่องปกติของชีวิต เมื่อคุณเลิกพยายามเอาใจทุกคน คุณไม่ได้สูญเสียคุณค่า คุณแค่หยุดมอบอำนาจให้คนอื่นมาชี้วัดว่าคุณควรเป็นใคร ชีวิตจะเบาขึ้นมาก ในวันที่คุณยอมรับว่า บางคนจะเข้าใจคุณ และบางคนจะไม่เข้าใจคุณ บางคนจะรักคุณ และบางคนจะไม่รักคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาชนะใจใครเลย ความสงบไม่เคยเกิดจากการถูกรักมากพอ แต่มันเกิดจากการที่เราไม่ต้องฝืนเป็นใคร เพื่อให้ได้มาซึ่งความรักนั้น วันที่คุณเลือกซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง คุณอาจสูญเสียบางความสัมพันธ์ แต่คุณจะได้ตัวเองกลับมา และนั่นเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่า การมีคนรอบตัว แต่ไม่มีที่ยืนให้หัวใจ อยากให้คุณจำไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น คนที่มองเห็น เขาจะเห็นเอง และคนที่ไม่เห็น ต่อให้คุณทำมากแค่ไหน เขาก็จะไม่เห็นอยู่ดี การเลิกพยายามเป็นที่รักของทุกคน ไม่ใช่การปิดใจ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ความสัมพันธ์ที่จริงใจได้เข้ามาในชีวิต เมื่อคุณไม่ต้องแสดง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทิ้ง คุณจะเริ่มรักได้อย่างอิสระ และถูกรักในแบบที่ไม่ต้องแลกกับตัวตนของคุณ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกเลือกตัวเอง ฝึกวางความคาดหวังของคนอื่น ฝึกยอมรับว่าคุณไม่เหมาะกับทุกคน ขอให้คุณภูมิใจในตัวเองนะคะ เพราะนี่คือสัญญาณของการเติบโต และถ้าวันไหนคุณเผลอกลับไปกลัว เผลอกลับไปฝืน เผลอกลับไปเอาใจคนอื่นจนลืมตัวเองก็ไม่เป็นไรเลย การเติบโตไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากการรู้ตัวแล้วค่อยๆ กลับมาใหม่ สุดท้ายนี้ ถ้าพอดแคสต์ตอนนี้ช่วยให้คุณรู้สึกเบาขึ้น ชัดขึ้น หรือกล้ากลับมาเลือกตัวเองมากขึ้นอีกนิด ขอให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับคุณนะคะ และถ้าคุณกำลังมองหาพื้นที่ที่ไม่เร่ง ไม่ตัดสิน แต่ค่อยๆ พาใจกลับมาเข้มแข็ง ขอฝากช่อง Better Me ดีขึ้นทุกวัน ไว้เป็นเพื่อนคุณในทุกวันของการเติบโตค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบ ขอบคุณที่ให้เวลากับหัวใจของตัวเอง และขอให้คุณใช้ชีวิตต่อจากนี้ โดยไม่ต้องเป็นที่รักของทุกคน แต่เป็นคนที่ไม่ทอดทิ้งตัวเองอีกต่อไปนะคะ